สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องบอกเล่าเล่าหนัง วันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Ghost Story จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนักสืบต้องมาทำคดีเหนือธรรมชาติ หนังเปิดเรื่องมาที่งานแสดงอย่างหรูของมาร์ค เวลิส เขาเป็นร่างทรงที่โด่งดังโดยการสื่อสารกับวิญญาณกับคนที่จากไป ที่แท้จริงแล้วเขาเป็นพวก สิบแปด มงกุฎที่ให้ทีมงานแอบดักเอาข้อมูลของเหยื่อและใช้มันในการหลอกลวง เพื่อให้คนเชื่อว่าเขามีพลังจริงๆ โดยศาสตราจารย์ Professor ฟิลิป เขาก็เป็นหนึ่งในนั้นที่พยายามที่จะเปิดโปง โดยได้ขึ้นไปหักหน้ามาร์คบนเวที ทำให้มาร์คถึงกับไปต่อไม่ถูก และต้องเรียกรปภ.นำตัวฟิลิปออกไป แต่แล้ววันหนึ่ง ด็อกเตอร์ชาวผู้เปิดโปงเรื่องราวลี้ลับ ที่เป็นต้นแบบของฟิลิปก็ได้หายตัวไปแบบปริศนา พร้อมกับพัสดุที่ถูกส่งมาโดยไม่ระบุชื่อ ข้างในนั้นเป็นเทปอัดเสียงของด็อกเตอร์ชาวที่พูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่มีแรงว่า ได้โปรดมาพบผม ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้า ถนนเวสต์โคสต์ เมืองไฟลี่ ผมมีอะไรบางอย่างที่ต้องบอกคุณ ฟิลิปจึงรีบไปที่นั่นและได้พบกับชาวในสภาพที่ป่วยหนักอยู่ในบ้านรถคันหนึ่ง เขาได้ขอให้ฟิลิปช่วยเปิดโปงเรื่องราวเหนือธรรมชาติ และหาข้อหักล้างสิ่งที่เขาเพิ่งเจอ มันเป็นเรื่องหลอกลวงและไม่มีอยู่จริง ฟิลิปจึงเริ่มผิดหวัง เพราะฟิลิปเขาเป็นต้นแบบมาตลอด กลับมาพูดเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เขาจึงรับทำคดีนี้ เพื่อที่จะพิสูจน์ให้ชาวเห็น เคสที่หนึ่ง โทนี่ แมทธิว โดยฟิลิปก็ได้เดินทางไปเจอกับเขาที่บาร์แห่งหนึ่ง และขอให้เขาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น โทนี่บอกว่า ลูกสาวของเขาเป็นอัมพาตทั้งตัว แต่เธอก็ยังลืมตาได้ และอยู่ที่โรงพยาบาลแบบนั้นมาตลอด ห้า ปี จนสุดท้าย เขาก็เลิกไปเยี่ยมเธอ เพราะเขาไม่รู้เลยว่าลูกสาวของเขานั้นจะยังรับรู้ได้อยู่หรือเปล่าโทนี่ทำงานเป็นยามกะดึกที่เฝ้าตึกร้างมานานกว่าเจ็ดปี ส่วนประวัติของที่นั่นเมื่อร้อยปีที่แล้วมันเป็นที่หลบภัยของผู้หญิงทุกช่วงอายุ และทุกคนต่างทิ้งให้ตายอย่างทรมาน ในช่วงสงครามกลางเมือง เรื่องเหนือธรรมชาติก็เกิดขึ้นในวันสุดท้ายที่เขาทำงาน เป็นเวลาตีสามสี่สิบห้านาทีในขณะที่เขาสอนเด็กใหม่ว่าทุกหนึ่งชั่วโมงจะต้องเดินไปตรวจรอบๆ แล้วเวลาที่เหลือจะทำอะไรก็ได้ ทันใดนั้นไฟก็ดับลง โทนี่พบว่าปลั๊กมันถูกถอดออก แล้วเขาก็เสียบมันใหม่ แล้วก็กลับมาพบว่าแก้วกาแฟถูกวางไว้ที่หน้าประตู เขาก็แปลกใจเล็กน้อย คิดว่ามันเป็นฝีมือของเพื่อนร่วมงานที่มาแกล้งกันเล่น เขาไม่สนใจและกลับไปนั่งฟังวิทยุ ที่มีหญิงคนหนึ่งกำลังเล่าว่า เธอได้ไปเยี่ยมสามีที่เส้นเลือดในสมองแตกทุกวัน โดยที่เธอไม่เคยท้อ ทำให้เขานึกถึงตัวของเขาเอง และทนฟังต่อไปไม่ได้ จนต้องปิดมัน ทันใดนั้นไฟก็ดับอีก แต่ครั้งนี้มันมีรอยบางอย่างปรากฏขึ้นอยู่ที่บนเครื่องปั่นไฟ จากนั้นเขาก็แก้ปัญหาเสร็จแล้วเขาก็กลับมาที่ห้อง แล้วก็วอไปต่อว่าเพื่อนร่วมงานว่าทำแบบนี้ทำไม แล้วเพื่อนร่วมงานก็ได้ตอบกลับมาว่า ตอนนี้เขาอยู่คนละตึก และเขาเองก็รู้สึกแย่เหมือนกัน โทนี่ก็ปลอบใจและเปิดเพลงจากวิทยุให้เสียงดังที่สุด ในขณะที่เขาเดินไปที่ชั้นใต้ดิน เขาก็เดินตรวจความเรียบร้อยจนเกือบจะเสร็จ เขาก็ได้แวะพักสูบบุหรี่ แต่ไฟก็ดับลง เมื่อเขาส่องไฟฉายย้อนกลับไปก็พบว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีเหลืองแล้วก็หายไป โดยความตกใจ โทนี่รีบกลับขึ้นมาบนชั้นบน แล้วก็วอเรียกเพื่อนร่วมงาน แต่เสียงที่พูดว่าพ่อจ๋าก็กลับดังมาจากทางวิทยุ บวกกับวิทยุก็มีคนโทรเข้ามาเล่าเรื่องเกี่ยวกับโทนี่ ทำให้เขากลัวมากๆ โทนี่จึงตะโกนออกไปว่า ใครที่แอบเข้ามาออกไปซะ ก่อนที่เขาจะใช้กำลัง พร้อมกับเดินออกไปตามหา แล้วก็เจอกับหญิงสาวที่นอนอยู่บนเตียง เขาจึงรีบเข้าไปหา แต่กลับพบว่ามันก็เป็นแค่ตุ๊กตา และมีเสียงบางอย่างดังออกมาจากห้องใต้ดิน เขาเลยเดินเข้าไปที่ห้องนั้น แล้วเขาก็พบว่าห้องนี้โดนตัดโซ่ออก โทนี่เดินเข้าไปข้างในและเห็นหุ่นที่รองเสื้อผ้าเต็มไปหมด แล้วประตูก็ปิดแล้วก็ขังเขาไว้ในนั้น แล้วสาวเสื้อสีเหลืองก็ได้ปรากฏตัวขึ้น แล้วก็เดินมากอดเขา หลังจากที่โทนี่เล่าจบ ฟิลิปก็ได้เดินทางไปที่โบสถ์เพื่อที่จะหาบาทหลวง เพื่อที่จะหาหลักฐานว่าโทนี่ไม่ได้แต่งเรื่องนี้ขึ้น บาทหลวงเล่าต่อว่า หลังจากวันนั้นโทนี่ก็ไปเยี่ยมลูกสาวของเขา แล้วเมื่อเธอได้ยินเสียงของโทนี่ที่ไม่ได้ยินมาตลอดห้าปี หัวใจของเธอก็เต้นแรงขึ้น ซึ่งแปลว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอสามารถรับรู้ได้ แต่มันก็ไม่มากพอที่จะทำให้ฟิลิปเชื่อเรื่องนี้ เรื่องเหนือธรรมชาติ เคสที่สอง ไซมอน เขาเป็นวัยรุ่นที่อาศัยอยู่ที่บ้าน เขาเป็นโรควิตกจริตจนต้องขอดูบัตรประชาชนว่าใช่คนเดียวกันที่ติดต่อเขามาไว้หรือเปล่า เมื่อรู้ว่าใช่คนเดียวกัน เขาก็พาฟิลิปเข้าไปในบ้านแล้วบอกแม่ว่าพวกเขาจะขึ้นไปด้านบน แต่แม่กลับยืนนิ่งอยู่กับที่ เมื่อฟิลิปเดินตามขึ้นไป เขาก็สะดุดตากับรูปภาพและเห็นใครบางคนอยู่ที่ชั้นสาม แต่ไซมอนก็ได้มาตามเขา เมื่อเข้ามาถึงในห้อง ด้วยอากาศที่ร้อนทำให้เขารู้สึกอึดอัด แต่ไซมอนกลับหนาวจนตัวสั่น และรอบห้องถูกติดไปด้วยรูปภาพของซาตาน แล้วเขาก็มาถามว่าใครอยู่ข้างบนหรือเปล่า ไซมอนก็บอกไปว่ามันเป็นห้องของพี่ชายที่แต่งงานแล้วย้ายออกไปนานแล้ว พร้อมกับเปิดประตูแล้วบอกให้ฟิลิปลองออกไปดู แต่ฟิลิปก็ไม่กล้าออกไปดู ไซมอนรีบปิดประตูและล็อกกลอน ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ไซมอนเลยบอกไปว่าไปก่อนได้ไหม เขากำลังยุ่งอยู่ จากนั้นเขาก็เดินกลับมาบนเตียง และเริ่มเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น เมื่อไม่กี่เดือนที่แล้ว เวลาตีสามสี่สิบห้านาที ไซมอนได้แอบเอารถของพ่อไปขับ โดยโกหกว่าเขาได้ใบขับขี่แล้ว แต่ความจริงเขากลับสอบไม่ผ่าน แล้วเขาก็เมามาก เพราะเพิ่งกลับจากงานปาร์ตี้ ซึ่งพ่อและแม่ก็เป็นห่วง เลยโทรหาเขา แต่สายก็ถูกตัดไปเอง มันทำให้พ่อของเขาโมโหมาก พ่อได้โทรกลับมาใหม่ แล้วก็ว่าเขาว่าเป็นคนวางสาย เพราะว่าไม่อยากฟังที่พ่อกำลังด่าเขา ไซมอนเป็นคนขี้โกหก และหลอกแม่ว่าสอบติดมหาลัย แต่ทันใดนั้นสายก็ถูกตัดอีกรอบ พ่อเลยโทรมาใหม่ แล้วต่อว่าเขา แต่เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้วางสาย ทันใดนั้นรถของไซมอนก็ถูกชนเข้ากับอะไรบางอย่าง จนต้องลงไปดู และก็ได้เจอกับแพะที่มีแขนยาวเหมือนกับคน ด้วยความกลัวเขาเลยรีบวิ่งขึ้นรถและขับรถหนีไป แต่อยู่ดีๆรถก็ดับลง เขาเลยโทรไปขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีสัญญาณ เขาต้องลงจากรถเพื่อที่จะไปหาสัญญาณ และโทรหาประกันเพื่อให้มาลากรถ และเขาก็ต้องรอเป็นเวลานานถึง สี่สิบ นาที เขากลับเข้าไปในรถแล้วก็ได้ยินเสียงเท้าดังขึ้นมาจากบนหลังคา พร้อมกับเสียงที่บอกว่าอย่าหนีไป ทำให้เขาสติแตกและรีบวิ่งออกจากรถ และมีต้นไม้ที่รูปร่างเหมือนกับคนมาจับเขาไว้ เมื่อเล่าจบ วันต่อมาฟิลิปก็ไปดูสถานที่เกิดเหตุ แต่ก็ไม่เจอสิ่งผิดปกติ เขาเลยอัดเสียงสรุปคดีว่ามันไม่มีอะไรซับซ้อน โทนี่เป็นแค่พวกขี้เมาที่จมอยู่กับความทุกข์ ส่วนไซมอนก็มาจากครอบครัวที่มีปัญหาและผิดปกติทางจิต จากนั้นเขาก็เดินกลับไปที่รถ แล้วก็เห็นตัวเองในสภาพที่ใกล้จะตายอยู่ในนั้น เขารีบเปิดประตูเข้าไปดู แต่ก็ไม่เจออะไร เคสที่สาม ไมค์ เขาเป็นเศรษฐีตลาดหุ้นที่อยากจะมีลูกสักคน แต่ภรรยาของเขาไม่ยอมมีลูก จนกว่าจะมีหุ้นส่วนของบริษัท จนทุกอย่างก็ลงตัวเรียบร้อย แต่ด้วยอายุที่มากขึ้น จนต้องทำเด็กหลอดแก้ว ทุกอย่างปกติ จนเข้าเดือนที่เจ็ด ภรรยาของเขาก็มีอาการตกเลือด และไมค์ก็พาเธอไปที่โรงพยาบาลที่ดีที่สุด ไมค์กลับมาเตรียมเอกสารที่บ้านเป็นเวลาตีสามสี่สิบห้านาที แต่เรื่องแปลกก็ได้เกิดขึ้น เมื่อไมค์ได้ยินเสียงน้ำหยดจากก๊อกจนทำให้เขารำคาญมาก และลุกขึ้นไปปิดมันอย่างสนิท จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปในห้องเลี้ยงเด็ก และเจอกับตุ๊กตาที่ใส่ชุดสีเหลือง เมื่อไมค์หยิบมันขึ้น สิ่งของข้างหลังก็ตกลงมาที่พื้น เขาตกใจมาก และรีบตรวจสอบดูว่าหน้าต่างมีลมพัดเข้ามาหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีหน้าต่างบานไหนที่เปิดอยู่ จากนั้นขวดพวกนั้นก็ได้ตั้งขึ้นเองต่อหน้าต่อตาของเขา ทำให้ไมค์ทำอะไรไม่ถูก และโรงพยาบาลก็ได้โทรมาบอกว่ากำลังจะพาภรรยาของเขาเข้าไปในเครื่องสแกน เพื่อสแกนร่างกาย ในขณะที่กำลังฟังไมค์ ฟิลิปก็ได้เห็นผู้ชายที่ใส่ฮู้ดปาตัวกดขึ้น ก่อนที่จะหายไป ฟิลิปได้คิดว่าเขาตาฝาด ไมค์ได้เล่าเรื่องของเขาต่อ ในคืนนั้นเขากำลังหลับ เขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากห้องเลี้ยงเด็ก ไมค์คิดว่าอาจจะเป็นภรรยาของเขาที่เพิ่งกลับมาถึงที่บ้าน แต่เมื่อเขาเข้าไปดูก็เจอกับโมบายที่ขยับเองได้ โดยที่ไม่มีลมเลยแม้แต่น้อย และผ้าห่มมันก็นูนขึ้นมาเองเหมือนมีใครอยู่ใต้นั้น ก่อนที่จะหายไป ทันใดนั้นภรรยาของไมค์ก็ปรากฏตัวขึ้น แล้วพูดว่าฉันกับลูกตายแล้ว ทำให้ไมค์ช็อกอย่างสุดขีด หลังจากนั้นโรงพยาบาลก็โทรมาและแจ้งข่าวร้ายว่าภรรยาและลูกของเขาได้จากไปจริงๆ เมื่อเล่าจบไมค์ก็ได้ใช้ปืนยิง แล้วก็จบชีวิตตัวเองลง ฟิลิปที่เห็นอย่างนั้นก็รีบขับรถไปหาชาวว่าเรื่องทั้งหมดมันคือเรื่องหลอกลวงที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้เขากลัว แต่ชาวก็บอกไปว่ามันเป็นความจริงพร้อมกับดึงหนังตัวเองออกและกลายเป็นไมค์ จากนั้นไมค์ก็ได้ดึงวอลเปเปอร์ที่ติดอยู่ตรงประตูออก แล้วมันก็กลายเป็นประตู พวกเขาเดินเข้าไปข้างใน แล้วข้างนอกนั้นก็กลายเป็นริมทางรถไฟที่คุ้นตา ไมค์ได้พาฟิลิปมาที่อุโมงค์ปล่อยน้ำเสียแห่งหนึ่ง เพื่อเจอกับเด็กเกเรที่เคยแกล้งฟิลิปในตอนเด็ก พวกมันบังคับให้ฟิลิปเป็นเป้าเพื่อที่จะโยนหิน เขาก็กลัวจนต้องยอมทำตาม ทันใดนั้นเด็กสวมฮู้ดก็ปรากฏตัวขึ้น พวกเด็กเกเรนั้นเลยได้ของเล่นใหม่ โดยจะหลอกให้เข้าไปในอุโมงค์เพื่อหาหมายเลขหนึ่งถึงสิบ ฟิลิปเขารู้ดีว่าในนั้นมันมีถึงแค่เลขเก้าเท่านั้น แต่เด็กคนนั้นก็เดินเข้าไปเพราะเขาอยากจะมีเพื่อนเล่น ฟิลิปเองก็ไม่กล้าบอก ทันใดนั้นอาการหอบของเด็กที่สวมฮู้ดก็กำเริบขึ้น แล้วเขาก็ลงไปนอนชักกับพื้น เด็กเกเรเห็นท่าไม่ดี เลยรีบวิ่งหนีไป ฟิลิปก็พยายามเรียกให้เด็กคนนั้นรีบออกมา แต่เขาก็กลัวเกินกว่าที่จะเรียกคนมาช่วย และไม่บอกใครเลย ไมค์เลยถามฟิลิปว่าทำไมถึงไม่คิดจะบอกใคร เขาก็ได้แต่เงียบ เพราะในตอนนั้นเขาก็เด็กมากๆ ที่ด้านหลังลูกของไมค์ก็ปรากฏตัวขึ้น ไมค์ได้เอาอาหารแมวไปป้อนและกล่อมให้เขาหลับไป แล้วคนสวมฮู้ดก็ได้โผล่มาจากด้านหลัง แล้วก็ดึงเสื้อของเขาออก จนกลายเป็นชุดโรงพยาบาล พร้อมกับกดฟิลิปเอาไว้บนเตียงนอน และสถานที่ทั้งหมดก็กลายเป็นโรงพยาบาล ฟิลิปกำลังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล โดยโรคอัมพาตเหมือนลูกสาวของโทนี่ จากนั้นไซมอนทำงานเป็นผู้ช่วยก็ได้เดินเข้ามา แล้วไมค์ที่ทำงานเป็นหมอก็เดินเข้ามาดูอาการ โดยเขาอ่านประวัติว่าฟิลิปได้เข้ามารักษาตัวในวันที่ สิบสาม เมษายน เวลาตีสามสี่สิบห้านาที เพราะเขาพยายามที่จะจบชีวิตตัวเองในรถ สรุปแล้วอาการของฟิลิป เขาสามารถลืมตาได้แต่ไม่สามารถรับรู้ จากนั้นทั้งสองคนก็ไปตรวจห้องพักอื่น ต่อมาโทนี่ก็ได้เข้ามาทำความสะอาด เพราะเขาเป็นภารโรงอยู่ที่นี่ ฟิลิปก็เริ่มมีอาการโคม่าจนไม่รู้ว่าอะไรคือเหตุการณ์จริง แล้วหนังก็ตัดจบเพียงเท่านี้ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าชอบหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ